โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีพลเรือตรีอานันต์นิ่มนวลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นผู้ลงนามแทนกองทัพเรือได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้จัดทำโครงการความร่วมมือทางการศึกษากับนายสยามโชคสว่างวงศ์รองอธิการบดีอาวุโสสายงานบริหารสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ครับมีจุดมุ่งหมายในการประสานความร่วมมือพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการในด้านต่างๆและสนับสนุนการฝึกภาคปฏิบัติหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาศักยภาพด้านการพยาบาลที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาระดับประเทศ ทางด้านของพลโทพิเศษสิริเกษมรองเสนาธิการทหารบกร่วมประชุมบูรณาการเครือข่ายการมีส่วนร่วมเชิงปฏิบัติการเพื่อความมั่นคงกอรมน พื้นที่สองจังหวัดชลบุรีและระยอง ในความรับผิดชอบมณฑลทหารบกที่สิบสี่โดยการเสนอแนวคิดจัดตั้งองค์กรทสปช หรือศูนย์ประสานงานไทยอาสาป้องกันชาติในระดับตำบลเป็นศูนย์รวบรวมความต้องการการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่และรับเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านเพื่อที่จะนำไปสู่การช่วยเหลือโดยเริ่มต้นจากตำบลละสามคน มีอุดมการณ์เสมือนเป็นจิตอาสาแก้ปัญหาวิกฤตชุมชนแล้วจากนั้นก็จะขยายฐานสมาชิกออกไปในระดับหมู่บ้านเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายศูนย์ประสานงานวางแผนจากระดับล่างสู่ระดับบน นายณรงค์เทพเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดตราดในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเพื่อรองรับการเชื่อมเชื่อมโยงแผนในระดับพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณครั้งนี้ครับรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆในการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการเพราะฉะนั้นครับการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านของกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน ก็ต้องมีเป้าหมายให้สอดคล้องกับหลักการของวันแพลนโดยต้องมาจากปัญหาความต้องการของประชาชนก่อนครับ มีแนวทางเชื่อมโยงการทำงานระหว่างการบริหารราชการส่วนภูมิภาคกับอปท ก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นครับเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับการวิเคราะห์และการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านมีคุณภาพและก็เป็นไปตามหลักมาตรฐานทางวิชาการ